โอ้โดนครับ โอ้ไซส์สวยๆครับพี่น้อง โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้ นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับ โอ้โดนจริงๆครับ นี่หนึ่งหลังครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้จะมาใส่รอบดักกบกันนะครับ มาทดสอบมา สองหลังครับสามหลัง ตรงนี้จะใส่สองหลังครับ ริมสระเมื่อคืนผมมาสั่นตอกแถวนี้ เห็นกบ กระโดดลงครับตัวใหญ่สองตัว เราจะลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับแล้วก็อีกหลังหนึ่งฝั่งทางโน้น ฝั่งทางโน้นเนี่ย ครับเดี๋ยวผมก็จะใส่แถวๆนี้แหละครับนี่ หาไม้ใส่แถวนี้แหละครับ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้ริมสระอย่างนี้ครับริมบ่อ เหยื่อผมใช้เป็นเหยื่อปลาสับนะครับปลา เน่ามีกลิ่น นี่ครับใส่ใกล้ๆกันเลยสองหลังครับตรงนี้อีกหลังหนึ่ง เมื่อคืนเห็นมันกระโดดลงครับ สองตัวเอาเลยลองดูจะโดนสักตัวไหม นี่อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้านะครับหมายนี้ ใส่ใกล้ๆกันเลยครับผม ถ้าไม่โดนใครมาเห็นมาขโมยก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูอีกหมายหนึ่งฝั่งโน้นอีกอีกหลังหนึ่งโอเคครับ ใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งหลังครับพี่น้อง นี่ครับ เอาหญ้าปิดไว้แล้วครับ หมายเป็นหมาย เหมือนนาล้างน้ำขังครับ เมื่อคืนก็เห็นลงมาแถวนี้อยู่ตัวนึง มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับใส่สามหลังว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ก็จะได้ไปกินสักตัวไหมนะครับ ฝนก็ทำท่ากำลังจะตกครับพี่น้อง ถ้าตกแรงๆวันนี้เดี๋ยวจะออก ส่องกบสักหน่อยครับ ถ้าตกแรงวันนี้ โอเคครับผม มาลุ้นกันครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันพี่น้อง ไป เหมือนฝนจะตกครับ คอยดูจะตกหรือเปล่าวันนี้ โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ก็มาเก็บ รอบดักกบกันนะครับ ที่ดักไว้เมื่อวาน สามหลังนะครับ ว่าจะมีแต้มได้ไปกินหรือเปล่านะครับ หมายตรงนี้สองหลังครับ เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้อง ว่าจะเข้าหรือเปล่า เงียบเงียบครับผม สงสัยจะแห้วครับ โอ้โดนครับไม่แห้วโอ้ ความเคลื่อนไหวอยู่ครับ โอ้โดนครับ โอ้ไซส์สวยๆครับพี่น้อง <coughs> โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้ นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับ โอ้โดนจริงๆครับ นี่หนึ่งหลังครับผมใส่ใกล้ๆกันอีกหลังหนึ่งครับตรงนู้นแต่ไปดูอีกหลังหนึ่งกันเลยครับ ว่าหลังนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ โอ้อย่างน้อยก็ได้กินแล้วพี่น้อง ยังไม่ถึงหน้ากบหรอกครับแต่เห็นตัวมัน เห็นตัวมัน ก็เลยลองมา เห็นตัวมันกระโดดลงก็เลยลองมาใส่ดูหลังนี้เงียบๆครับผม หลังนี้ไม่โดนครับโอ้ได้หนึ่งแต้มก็ถือว่า โอเคครับผ่านได้กินครับพี่น้อง เหยื่อ เป็นปลาสับนะครับ โอเคครับได้หนึ่งแต้ม สองหลังนี้ <coughs> แก้วครับแก้ว เหลืออีกหนึ่งหลังฝั่งนู้นครับเดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้น นี่ครับหนึ่งแต้มหนึ่งตัว สวยๆครับ สวยๆโอเคครับจัดการกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <coughs> ตัวสวยๆเลยครับ ได้แต้ม หนึ่งแต้ม โอ้ได้กินแล้วครับ ดักกบหน้านี้มันยังไม่ถึงหน้ากบนะครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นตัวมันก็เลยลองมันใส่ดูโอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกหนึ่งหลังครับผม มาลุ้นกันต่ออีกหนึ่งหลังสุดท้ายครับ ว่าจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้หนึ่งแต้มมาได้กินนะครับ พอได้กินหายอยาก ไม่ได้กินนานนะครับ หลังนี้เงียบเงียบครับ สงสัยจะแห้ว วันนั้นมาเห็นมันกระโดดลงไป ก็ลองดู แห้วครับ ไม่โดน ไม่โดนนะครับ หรือว่าตำแหน่งใส่ไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันไม่เห็นตัวมันลงอยู่ โอเคครับสรุป สรุปนะครับใส่กบสามหลังดักกบ ก็ได้ไป หนึ่งแต้มนะครับถือว่าได้กินครับถือว่าไม่แห้ว โอเคครับผมง่ายก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับผม ช่วงนี้ดักหนูก็ เริ่มจะเป็น ท้ายๆฤดูกาลนะครับ ก็เงียบๆได้หาหมายก็ยาก เดี๋ยวฝนตกเริ่มฝนตกก็จะเริ่ม เข้าสู่ฤดูกาล หากบหาเขียดจับกบนะครับ โอเคครับพี่น้องที่สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ มากเลยโอ้พี่น้องโอ้โคตรพ่อโคตรแม่โคตรผม โอ้ ดูครับพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่สุดนะครับ โอ้ ใหญ่มากโอ้โลกมาแล้ว โอ้ โอ้สองครับพี่น้องสองตัวนะครับ เข้าสองตัวแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันไม่ได้ตัวเลย อันนี้ดึงมาสาวมา เจอมาหนึ่งตัว ตายครับติดตาย เนี่ยส่วนใหญ่มันหลุดเนี่ยพี่น้องปลาไหลลงครับพี่น้องหนึ่งตัวโอ้เยี่ยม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 ปลาไหลครับปลาไหลโอ้ เอออย่างนี้พอชื่นใจหน่อย อย่างนี้พอ นี่คือผลงานพี่น้อง ติดคิวครับ ปลาดุกติดคิว ระดับเดินครับ หอยขมครับหอยขม หอยเชอรี่ด้วย หอยขมตัวใหญ่